สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ มันมืดเนาะพี่น้อง วันนี้เจ๊ตุ่มก็มาเลี้ยงวัวแล้วค่ะ เลี้ยงวัวเหมือนเดิม <laughs> พาวัวมาออกกำลังกายค่ะ เดี๋ยวดูวัวเจ๊ตุ่มนะคะ เจ๊ตุ่มไม่ตัดต่อนะคะ กลับกล้องเอาเลยค่ะ พี่น้องมันง่ายดี <laughs> เอาแบบบ้านๆแบบพื้นๆทำอะไรง่ายๆ สะดวกสะดวกสบายๆ สไตล์เจ๊ตุ่มพารวยนะคะ ตามติดชีวิตบ้านๆของเจ๊ตุ่มได้เลยค่ะ เลี้ยงวัวค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่คือวัวเจ๊ตุ่มนะคะ กินอิ่มแล้วก็หยอกกัน แล้วก็อิ่มแล้วเขาก็จะหยอกกันนะคะ จะไม่เล็มหญ้าไม่กินหญ้า นี้ใช้ไฟหม้อ ไม่ใช้ไฟฟ้านะคะ ใช้แบตเตอรี่ ไม่งั้นไม่อยู่ค่ะวัว นี่ค่ะ ข้าวก็งามงามจะได้ตัดข้าวให้วัวแล้วพี่น้องมันงามเกิน ถ้าข้าวมีน้ำแล้วมันจะงามอันนี้มันนาติดบ้านข้าวมันเลยงามนะคะ จะไปไหนหิวน้ำบอ กินไป ไม่มีน้ำให้กินหรอก เดี๋ยวค่อยเอาเข้าคอก สักชั่วโมงก่อน มันอิ่มแล้วนะคะเนี่ยมันอิ่มแล้ว วัวเจ๊ตุ่มค่ะ ก็พาชมบรรยากาศนะคะ ด้านโน้นก็เมฆฝนนะคะ ด้านโน้นก็จะเป็นเมฆฝนนะคะ เมฆฝนเมื่อกี้ฟ้าร้องอยู่ด้านโน้นค่ะ ด้านนี้ก็วัวเจ๊ตุ่มนะคะ ชมบรรยากาศนะคะ พี่น้อง บรรยากาศทุ่งนา บรรยากาศการเลี้ยงวัวของเจ๊ตุ่มค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะทุกท่าน ก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรเนาะ ก็ถ่ายบรรยากาศการเลี้ยงวัวนี่แหละวันๆ ก็พาชมวัว เลี้ยงวัว <laughs> ตัดหญ้า เอาหญ้าให้วัว ใบข้าวให้วัว นี่ค่ะ ชีวิตเจ๊ตุ่มพารวย ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ